นี่คือยอดต้นพันธุ์เบญจทรัพย์จำนวน 538,600 ต้น ที่พร้อมจะนำไปปลูกในแปลงปลูกบริเวณปฐมเจดีย์ โดยมีเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมาร่วมใจกันปลูกเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านจากทั่วโลกได้ใช้โปรยต้อนรับคณะสงฆ์กองพันเนื้อนาบุญธรรมยาตรา ที่จะเดินประกาศพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ในเส้นทางอนุสรณ์สถานทั้ง 7 แห่ง มีจังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม นนทบุรี กรุงเทพ ปทุมธานี ในช่วงตลอดเดือนมกราคม 2567 กว่าจะมาเป็นกลีบดอกเบญจทรัพย์ที่สวยงามให้ทุกคนได้โปรยนั้น วันนี้เรามาฟังคุณเกศสุดา นักวิชาการพืชสวนประจำโครงการดอกไม้ธรรมยาตรา จะมาเล่าให้ฟังว่าการปลูก การดูแลรักษา จนถึงวันเก็บดอกเบญจทรัพย์ไปใช้งานมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศสุดาคำแสงนะคะ ชื่อเล่นเกศค่ะ เป็นนักวิชาการประจำโครงการดอกไม้ธรรมยาตราค่ะ วันนี้นะคะเกศก็จะพามาชมบรรยากาศของการปลูกเบญจทรัพย์นะคะ เพื่อต้อนรับพระธรรมยาตราสำหรับงานวันธรรมยาตราประจำปี 2567 ค่ะ ค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณโรงเรือนสำหรับปักชำกล้าเบญจทรัพย์ค่ะ ซึ่งกล้าเบญจทรัพย์นะคะ ก็จะเป็นส่วนยอดที่ได้มาจากแม่พันธุ์ค่ะ ซึ่งในถุงนี้นะคะจะมีประมาณ 50 ยอด ซึ่งจะได้มาจากต้นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มปักชำนะคะ ก็จะแนะนำให้ใส่ถุงมือค่ะ เพื่อป้องกันสารเคมีที่เป็นสารเร่งรากค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการนะคะ ดังนี้ค่ะ โดยเรานะคะจะหยิบ ยอดนะคะ แล้วก็ดึงในส่วนของใบคู่ล่างออกประมาณ 2-3 ใบค่ะ เพื่อให้เหลือส่วนยอดเอาไว้เพื่อเป็นใบเลี้ยงค่ะ แล้วก็ปักลงไปในถาดหลุมนะคะ ค่ะ เมื่อเราปักเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 3-5 วันก็จะมีรากเกิดขึ้นค่ะ และหลังจากนั้นประมาณ 14 วัน เราก็จะสามารถเอาไปย้ายปลูกลงแปลงได้ค่ะ ต้นกล้าของเรานะคะที่เราปลูกลงแปลงแล้ว เราก็จะมีการรดน้ำค่ะ โดยเราจะรดน้ำ ผ่านทางเทปน้ำหยดนะคะ 3 เวลาต่อวันนะคะ โดยจะมีช่วงเช้า ช่วงกลางวัน แล้วก็ตอนบ่ายค่ะ โดยที่เราจะดูจากสภาพอากาศ แล้วก็ความชื้นในดินนะคะ เพื่อ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดค่ะ แล้วก็การให้ปุ๋ยนะคะ จะมี 3 รูปแบบ ก็จะมีการให้ปุ๋ยผ่านทางเทปน้ำหยด โดยจะให้เวลาตอนเช้าของทุกวันค่ะ แล้วก็จะมีปุ๋ยเม็ด จะให้สัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็จะสุดท้ายนะคะ จะมีปุ๋ยหยอด โดยเราจะให้สัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ แล้วเราก็จะมีการตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อ เป็นการเช็คว่ามีโรคหรือว่ามีแมลงหรือเปล่า เราก็จะมีการกำจัดวัชพืชรอบๆแปลงปลูกค่ะ เพื่อทำลายแหล่งอาศัยของแมลงที่จะเป็นพาหะในการนำโรคค่ะ จะมีการเปิดไฟหลังจากที่เราลงปลูกนะคะ เป็นเวลา 60 วัน การเปิดไฟนะคะ จะเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงถึงเวลา 2 ทุ่มค่ะ เพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของลำต้น ส่วนหลังจากนั้น 2 เดือนนะคะ เราก็จะปิดไฟเพื่อเป็นการเร่งการออกดอกค่ะ โดยหลังจากที่เราปลูกกล้าเบญจทรัพย์เนี่ยนะคะ ครบระยะเวลาประมาณ 4 เดือน ก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้ค่ะ เราก็จะได้เห็นดอกไม้เบญจทรัพย์สีชมพูบานสะพรั่งเต็มแปลงค่ะ ค่ะ ในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงดอกไม้ค่ะ โดยในระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการปลูกดอกไม้ แล้วก็ผ่านมาจนตอนนี้นะคะ ดอกไม้ก็พร้อมที่จะมีการตัดดอก โดยในระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมาค่ะ ทางพนักงานและเจ้าหน้าที่นะคะของโครงการก็มีการบำรุงดูแลรักษาดอกไม้ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เช่นในตอนนี้ค่ะ ดอกไม้ก็มีสีสันที่สวยงาม ก้านและใบก็เขียวสมบูรณ์อย่างที่เราต้องการไว้ค่ะ โดยโรคและแมลงต่างๆนะคะ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง แต่เราก็สามารถควบคุมได้ และตอนนี้นะคะ ดอกไม้ก็บานสะพรั่งเต็มทุ่งนะคะ เพื่อที่พร้อมสำหรับให้สาธุชนนะคะ มาเก็บดอกเพื่อที่จะนำไปปลิดกลีบเพื่อต้อนรับพระธรรมยาตราในปี 2567 นี้ค่ะ
ก็วันนี้คืออยากจะมารับบุญเด็ดกลีบดอกไม้มากค่ะ แล้วพอดีว่าเพื่อนที่เขาชอบมาประจำอะค่ะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันก็เลยไปรับพี่แล้วก็ลูกสาวมาค่ะ ปลื้มมากค่ะ3 วันก่อนเนี่ยคือไปเด็ดดอกไม้ที่ตรงเป็นสวนดอกไม้อะค่ะ แต่วันนี้ก็คือเป็นกลีบดอกไม้ก็คืออยากเด็ดกลีบอยู่แล้วก็เลยได้มาวันนี้ดีใจมากค่ะ
ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันนะคะ รับบุญเด็ดดอกไม้ เพราะว่าของพวกเรานี่คือเริ่มเด็ดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 23 ธันวาคม 2566 จะเด็ดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 18 นาฬิกาของทุกวันเลยนะคะ ยกเว้นวันที่ 28 ถึง 31 ธันวาคมนี้ เราจะเด็ดกันถึง 3 ทุ่มเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ คนมาเยอะเลยค่ะ เกิน 200 ท่านเลยค่ะ สนุกสนานกันนะคะ อยากเชิญชวนทุกท่านได้มาเด็ดกัน และก็วันที่ 1 ต้นเดือนบูชาข้าวพระช่วงบ่ายนะคะ เราจะเปิดจุดให้เด็ดดอกไม้ช่วงบ่ายกันนะคะ
ต้นเบญจทรัพย์เหล่านี้ที่ถูกปลูกและดูแลด้วยแรงแห่งศรัทธาในมหาปูชนียาจารย์ ดอกสีชมพูบานสะพรั่งไปทั่ว อวดความงามให้ทุกคนที่พบเห็นได้ชื่นใจ มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และนำไปต้อนรับพระธรรมยาตรา พร้อมให้สาธุชนทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปลูก ปลิด โปรย ด้วยความปลื้มปิติใจ ทีมข่าวบุญ News รายงาน